ตัวละครใหม่ ลุงตู่วันนี้ผมมีโปรแกรมใหม่ที่แบบเปลี่ยนเงิน 20 บาทของเพื่อนๆเนี่ยเอามาเติมเพชรได้เป็นแสนเลยนะ ผมมีโค้ดเฉพาะของผม ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใส่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้100,000นะเพื่อนๆใส่โค้ดนี้เลยนะครับเพื่อนๆได้แน่นอนนี่นะเพื่อนๆก็จะได้100,000แล้วนะครับอ่ะก็สวัสดีกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมมีโค้ดตัวละครใหม่ด้วยเป็นตัวละครที่หลายคนอยากจะเล่นหรือเปล่า skill ติดตัวตัวละครนี้นะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยมันจะเรียกเรือดำน้ำนะครับออกมาแล้วก็มารับตัวเราสามารถมุดดินได้นะครับแล้วก็จะสั่งให้คนที่เล่นกับเราทุกคนเนี่ยหมอบและยอมแพ้ไปด้วยอำนาจของลุงตู่ very good สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครนี้นะครับทักแชทเข้ามาขอโค้ดกับผมเดี๋ยวผมจะ แจกให้เพื่อนๆเองมี5ตัวนะครับผมแจกฟรีเลยทักเฟซทัก inbox เข้ามาต้องกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับห้ามแชร์เด็ดขาดเดี๋ยวเรื่องนี้จะไปถึงลุงตู่เดี๋ยวผมก็โดนจับอีกอย่าลืมล่ะอย่าแชร์นะครับให้กดไลค์กับกดติดตามก็พอผมจะได้ไม่โดนจับจะได้มีตัวละครมาแจกเพื่อนๆนะ5ตัวในเซิร์ฟเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูลุงตู่นะครับ ว่ามันมีตัวละครจริงๆอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไม่เชื่อผมอีกหาว่าผมเนี่ยตัดต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ซ่อนของลุงตู่กันนะครับ ว่าลุงตู่นี่อยู่บ้องใดนะ โอเคประมาณตรงนี้แหละเดี๋ยวเราต้องแอบก่อนนะ นี่ลุงตู่จะเต้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นปะเห็นลุงตู่เต้นอยู่ปะโอ้โหโคตรเท่เลยลุงตู่เนี่ย <laughs> ได้เห็นลุงตู่กันแล้วเดี๋ยวผมจะไปยิงคนดีกว่านะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้ซึ้งถึงการลากหัวและความโหดของผมนะ นี่แน่ โอ้ยิงไกลไป อย่าเห่ากับพี่หนู ปุ๊บ อ้าวชนะเฉยเลย โว้โว้โว้ เอาโว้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 เห็นปะ ลุงตู่ของผมเนี่ยมันเจ๋งอยู่แล้วผมพาไปดูได้ทุกที่แหละลุงตู่เนี่ยผมสามารถเสกลุงตู่ออกมาได้เลย เพื่อนๆคงจะอึ้งในความ น่ารักของลุงตู่แล้วสิท่าอยากได้แล้วสิอยากได้ก็ทักแชทเข้ามานะ เฮ้ยนั่นไงไม่ใช่ลุงตู่แต่เป็นศัตรูไม่นะศัตรูหมายเลข8ของคณะปฏิวัติ ว้าว ว้าว เอาโอ้เกือบตาย มันแหลกเฉยๆหรอก ไม่งั้นผมไม่ตายนะนี่นะ เอา โอ้ย มาซุปชีวิตเต็งแน่บะหำ มาซุปชีวิตเพื่อนหน่อยขอบใจมาก นายเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเราจะแจกตัวละครลุงตู่ให้กับนาย เฮ้ยนั่นไงเราเจอแล้ว คนที่ยิงฉัน ลุงตู่จัดการ <laughs> นี่ผมเจอมันอยู่ตรงนี้ นะ อ้าวยังไม่ได้ยิงเธออีกแล้ว โอ้ไม่ได้โชว์ความโหดให้เพื่อนเห็นเลย ไม่เป็นไร พามาดูลุงตู่ก็พอแล้ว เราจะจอบอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอยากดูลุงตู่อีกหรือเปล่าผมจะพาไปดูนะลุงตู่เนี่ยชอบเต้นอยู่ขอบหน้าต่างนะดูดิ เห็นปะเห็นลุงตู่ปะเห็นนะโอ้เต้นอย่างเท่ผมสามารถเสกลุงตู่ออกมาได้เรื่อยๆโอ้ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าลุงตู่จะหมดนะขอแค่ทักแชทเข้ามาหาผมผมก็แจกแล้ว โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวมันก็ยิงผมแหละ นี่มันแหลนมาแล้วนะ นี่ มาหำโอ้ยิงเข้าแปด หอบหาสแตกยัง เอาตายเสยใครยิงวะ มา ใส่ ไปลี่อยู่ใส่ โอ้ยิงไม่ถึงปืนไม่ถึง อ้าวนอนข้างหลังก็มี ไม่นะ คนที่ชุบชีวิตฉัน โอ้เย่โอ้เย่ก็ชนะไปเซ่ความโหดของพี่นะมันโหดอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องบอกใครหรอก โอเค ผมจะซื้อหมากตะเลิดแล้วก็ หมากต้องนะครับ มีเห็ด จุยซี่ด้วยนะครับผมคนโทริโกะดูสิมันมีเห็ดจุยซี่ด้วย ผมสามารถซื้อไปทำอาหารให้โคมัตสึกินได้เลยนะนี่นะ โอเค เพื่อนๆอยากเห็นโทริเกะหรือเปล่า นี่รอดูเห็ดจุยซี่ของผม ไปไหนแล้ว ว้าวเพื่อนโดนยิงไม่นะ ทำไมเพื่อนถึงโดนยิงเนาะ ไม่จริงใช่ไหมนี่ หรือว่ามันจะอยู่ข้างหลังไม่มีอยู่สายออกมาซะดีๆไปใส่แล้ววะใส่เบิร์ด ไปใส่เบิร์ดวะ แอบเก่งกันจังเลยออกมาสิ ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดี อาจุกรูออกมาอยู่เทงหัว ขึ้นไปยัง ตัวพัดขึ้นไปเพียง <laughs> มาอย่างวะ ลงมาลงมามาเจอกันหน่อยซะ มาดวลปืน1-1กันหน่อยเป็นไง ไปใส่แล้ว เฮ้ยนั่นไงไม่นะเป็นไงติดหัว1เม็ด อาจะปุ๊บปุ๊บ เอ้ายังบ่เบิดอยู่ พากันไปรีอยู่ใส่วะ ออกมาแม่ออกมาแม่คำ คำเอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างออกมา บ่มีวะ เออชนะโลดเป็นอะไร โหดเกิน โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครลุงตู่อย่าลืมนะ กดซับอีไตแล้วก็ กดไลค์ด้วยอย่าลืมอย่าไปกดแชร์ล่ะเดี๋ยวผมโดนจับอีก <laughs> ผมกลัวมากเลยนะครับอย่าลืมทักแชทเข้ามาล่ะบ๊ายบาย เจอเจอ